อ้าว Simon ทำไมแกตัวเขียวๆล่ะนี่แกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย Simon แกเป็นอะไรเนี่ย <laughs> Simon นี่แกกินอะไรผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยคุยกับเราหน่อยสิ Simon แกไปหาหมอไป ไปเลยไป <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เจ้าออเรนจ์ อืมหืม อืมหืม อืมหืมนี่ตัวนี่ใครเนี่ย ออกไปเลย <laughs> เวอร์ชันอะไรอีกเนี่ย <laughs> ตัวตรงกลางครับนี่เห็นไหมทุกคนมองมาหาตรงกลางเอ๊ะมองซ้ายมองขวามองเราทำไมน่าจะเติมมาเต็ม <laughs> นั่นเรียกได้ว่าคำเดียวเลยว่าตูดม้ามาแน่นอน <laughs> อะไรเนี่ยเวอร์ชันนี้ครับเจ้า Sprunki Sprunkohol ใช่ไหม <laughs> พูดผิดหรือเปล่านี่ Sprunki Sprunkohol
Sprunki Sprunkohol.
นี่ Sprunkohol มันแบบเล่นคำนะครับเจ้าตัว Sprunkohol นะฮะจริงๆแล้วมันมาจากคำว่าแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับใช่ครับ <laughs> เจ้า Sprunki ทั้งหมดนะครับ ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเรียกได้ว่าไม่ดีนะครับโอ้โห เต็มกราฟเลยครับตัวนี้ <laughs> ออกไปเลยนายอำเภอพี่เป็น <laughs> คนควบคุมนะพี่ไปติดต่อตำรวจเดี๋ยวนี้เลย ดู ยิ่งไปกว่านั้นเดี๋ยวถ้าเอาไปขับรถอีกเดี๋ยวไปชนชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหมนายอำเภอแกต้องไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยโอเคไหมโอเคครับเดี๋ยวผมไปแจ้งตำรวจให้ครับ <laughs> ดีมากนายอำเภอ <laughs> แต่ละคนโอ้โห เต็มกราฟครับ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับเจ้า Sprunki แอลกอฮอล์แล้วกันผมเรียกงี้นะจะได้คนไทยจะได้เข้าใจกันนะครับซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับดูจากเจ้าโอเลนส์นะครับจะอ้วกเต็มทนครับ <laughs> เรียกได้ว่าน่าจะขึ้นไส้อาเจียนแน่นอนตัวที่สองเจ้าแดงครับอันนี้แบบตาแดงฉ่ำมาแล้วนะนอกจากจะ กินเบียร์กินสุรากินอะไรที่มันไม่ดีแล้วนะครับดูดม้ามาอีกแน่นอนครับตาแดงฉ่ำแบบนี้ <laughs> แกไปทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ตำรวจแน่เพอแจ้งเลยครับ อ่ะไปเราไปดู <laughs> กาจะแบบหาอะไรแบบเปลี่ยนบรรยากาศช่องสักหน่อยนะแต่ว่าพลาดอันนี้ไม่ได้จริงจริงๆเขาคุณภาพมากเลยนะอย่างที่เห็นภาพเมื่อกี้นะครับคือเขาทำมาดีมากเลยนะแล้วก็ทำใหม่หมดเลยนะ <laughs> Simon แกเปลี่ยนสีเอ้ย ไอ้นี่เจ้าถาวรโกลดิอ้าว โอ้โหหน้าอย่าง bad boy เลย <laughs> นี่แกกินเหล้ากินเบียร์แล้ว bad boy ขึ้นมาหรือไง โอ้ออกไปเลยมาครับเราไปดูกันดีกว่าถ้า Sprunki กินแอลกอฮอล์เข้าไปจะเป็นยังไงนะครับมีด้าน dark ด้วยเหรอ <laughs> Don't touch do not touch อย่าเลยครับ อย่าจับอย่าเล่นมันเลยในด้านนี้โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับด้าน dark อีกเนี่ยอ่ะไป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 เราไปดูกันดีกว่าแต่ว่าท่านผู้ชมนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะเอานิ้วเล็กๆสุดน่ารักของท่านผู้ชมนะครับจิ้มเข้าไปที่ปุ่ม subscribe แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะเอาไลค์ไม่เยอะนะครับคลิปนี้แค่ประมาณสองล้านล้านไลค์นะครับ <laughs> ขอบคุณมากที่กดกันเลยครับน่ารักมากอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าท่านผู้ชมมาเลยครับตัวแรกเจ้าโอเลนส์โอ้โหเต็มกราบเลยครับน้องบาวเออ <laughs> ตาซ้ายนี่ไปแล้วนะน่าจะเมาแล้วไปชนประตูแน่นอนอือหือหูฟังใกล้จะพังแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำไมเยเยนอกจากจะเต็มกราฟแล้วสีตัวยังเปลี่ยนอีกนะ <laughs> สุราบ้านใครเนี่ยอย่าไปหากินนะครับสุราของมึนเมาเจ้าเลสล่ะเจ้าเลสสีไม่เปลี่ยนครับแต่ขอบตานี่คือเฟิร์มมาเลยนะ <laughs> ขอบตารอยตีนกาเนี่ยเริ่มมาการกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยทำให้อายุเราแบบเออเขาเรียกว่าดูแก่ลงนะครับแก่ขึ้นสิหรือว่าแก่ลงแก่ลงแก่ลงใช้คำว่าแก่ลงนะครับไม่ดีนะเจ้าชิงฉาบล่ะเอ้าเดี๋ยวนะชิงฉาบดูเหมือนจะไม่เมาแฮะตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่ารอยฉาบเขารู้สึกขึ้นสนิมเดี๋ยว <laughs> นี่แกลื่นเอาหัวไปฟาดกับโต๊ะหรือเปล่าแล้วชิงก็ดันไปโดนเบียร์อะไรอย่างงี้ไหมไปโดนของมึนเมาก็เลยขึ้นสนิมครับ <laughs> อาจจะใช่หรือว่าอะไรกันแน่ไม่รู้ไปโอ้เจ้า robot robot เดี๋ยวนะ robot ก็ดื่มสุราเดี๋ยวมันดื่มไม่ได้เครื่องพัง robot เออปกติแหละถูกแล้วโอ้โหตกใจหมดเลยนี่ robot บอก robot ดูหน้าบึ้งๆนะครับท่านผู้ชมคือไม่ชอบใช่ไหมนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมคือเจ้าของเกมเจ้าของ mod นี้นะครับทำมาดีมากเลยนะในเวอร์ชันนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้า robot หรือว่าเจ้าตัวอื่นๆเนี่ยคือเขาเก็บรายละเอียดเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อรอยโค้งตรงตาท่านผู้ชมเห็นปะ <laughs> คือมันดูน่าเศร้ามากขึ้นครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าหน้าหน้าตาแล้วก็ปากเขาเนี่ยบึ้งด้วยนะทำออกมาได้ดีมากนะครับในเวอร์ชันนี้ไปครับเจ้าเฉาวันเกิล <laughs> bad boy มากโอ้โหนี่พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ในตอนนี้โอ้สเต็กสาวๆเลยยิ่งแล้วรู้สึกว่าตัวสูงกว่าเดิมด้วยนะโอ้พี่ไปทำอะไรมาเนี่ยหลังจากกินเบียร์ก็เปลี่ยนบุคลิกอย่างนั้นน่ะเออเป็นไม่ได้นะผู้ชมนะครับอาจจะกำลังมึนเมาอยู่นะก็เลยเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นผู้ชายแล้วเจ้าเถาวัลย์ข้างบนเนี่ยหายไปไหนเนี่ยไม่รู้ <laughs> น่าโดนโดนอะไรสักอย่างแต่ว่าเจ้าเกย์นะครับสุภาพบุรุษขนาดนี้สุดหล่อของเรานั่นเองไม่ดื่มนะครับไม่ไม่ดื่มของมึนเมานะครับถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีมากว่าแล้วทำไมแวนด้าถึงชอบนะเออเจ้าแวนด้าเมาไหมอุ้ยเจ้าเจ้าปักปักแป๊กแป๊กก็ไม่ดื่มสุราเหมือนกันครับน่าจะไม่ชอบเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยทำไมเออเจ้าโปรไฟล์แว่น วี อาร์ มันอยู่ด้านบนดูหน่อยสิมา one two three let's go <laughs> ตาแดงฉ่ำมาเลยครับตัวนี้ก็ดูดม้ามาแน่นอนอือหือกำลังเขิม <laughs> เวอร์ชันอะไรเนี่ยก็ยังบอกคำเดิมนะครับว่าอย่าไปหายุ่งกับสิ่งมึนเมาเห็นไหมท่านผู้ชมเจ้าโอแวกที่บ้าไปก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลบ้านะตอนนี้หนักกว่าเดิมอีกตาแดงไม่พออีกข้างหนึ่งตาดำไปแล้วครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้าอุ้ยเจ้าสกายน้องเด็กอายุสิบสี่ท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้ไม่ควรเลยนะเออดีมาก คือเจ้าตัวนี้ไม่ควรเลยนะครับยิ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าในอำเภอนะครับจับตัวแน่นอน <laughs> ดีแล้วที่เขาไม่ยุ่งแต่ว่าเห็นไหมท่านผู้ชมรอบตัวเขาก็มีแต่คนดื่มสุรา สุขภาพจิตเนี่ยแย่ลงนะแบบนี้ถือว่าแย่มากนะครับ เจ้าดวงอาทิตย์ล่ะเดี๋ยวดวงอาทิตย์นี่แกไปทำอะไรมาเนี่ยแกดูดม้ามาด้วย <laughs> ดวงอาทิตย์นี่แกเป็นคนส่งใช่ไหมโอ้โหหัวจ่ายนั่นเอง <laughs> เป็นคนจ่ายยาครับตัวนี้ น่าจะเสพมาก่อนหน้านี้เต็มกราฟเลยครับโอ้โหตาเยิ้มเลยนะเกิดอะไรขึ้นกับตาเขาเนี่ยสีดำมาแล้ว ตายแล้วครับ โอ้เจ้าเจ้าม่วงก็ไม่ไม่เว้นเหรอ โอ้ โอ้ <laughs> เดี๋ยวพี่เอาทำเป็นมาจากไหน จากหูเหรอ เนี่ย แล้วก็เป่าทางไหนเนี่ย <laughs> เป่าอากาศครับตัวนี้ อะไรเนี่ยเรียกได้ว่าเมาแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปไกลแล้ว เจ้าต้นไม้ล่ะ ดูหน่อยโอ้ต้นไม้ก็กินไม่เป็นครับต้นไม้เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าเออกินไม่เป็นนั่นเองนะฮะ ใช่ถูกต้องแล้วแล้วเจ้าดวงอาทิตย์กินมันก็ไม่ควรจะกินนะดวงอาทิตย์ในอย่างที่บอกครับเป็นหัวจ่ายน่าจะเสพมาก่อนหน้านี้ดูดม้านั่นเอง <laughs> รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้โปรไฟล์เนี่ยหนักกว่าเพื่อนเลยนะท่านผู้ชมน่าจะเออเขาเรียกว่ากินเยอะกว่าเพื่อนเลยครับดูหน้าตาโอ้โหเจ้า Simon นี่แกเครียดอะไรมาเนี่ยทำไมกินเยอะขนาดนั้นล่ะ <laughs> น้ำลายเนี่ยไหลยืดเลยนะ อะไรเนี่ยนายอำเภอมาจับอีกรอบเลยโอ้ยผิดตัวโทษนี่จับเลยมาครับเจ้าคอมพิวเตอร์ครับ เจ้าคอมพิวเตอร์ นี่เจ้าคอมพิวเตอร์กินไม่เป็นครับเป็นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำเลยครับ ยังเหมือนเดิมนะฮะเจ้าคอมพิวเตอร์ <laughs> ดีแล้วแกอย่าไปยุ่งเลย มาเจ้าเวนด้าครับเจ้าเวนด้าจะกินไหมเนี่ยเจ้าเกรไม่กินนะสุภาพบุรุษเจ้าเวนด้าก็ไม่ควรจะกินนะครับถูกต้องไหมมาครับ ใช่ครับนี่ครับ แต่ว่าแวนด้าไม่มีความสุขเลยครับเพื่อนๆเนี่ยเมามึนเมาไปหมดแล้วครับ แวนด้าไม่มีใครเล่นด้วยเจ้าพิงล่ะดีมากโอ้เราผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่กินเลยนะถือว่าดีมากๆครับยกเว้นเจ้า <laughs> ชาววันเกิลกินคนเดียว เอาโถเอ้ยกินเข้าไปเต็มกราฟเลยครับ โอ้หนุ่ม taste ดีแต่ภาคนี้ไม่ test ยาครับ <laughs> ไม่กินเหรอเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะ ผมว่ากิน <laughs> คือถ้าเป็นปกติเนี่ยสีตัวเขาจะไม่เปลี่ยนไม่ใช่หรือไง นี่ทำไมพี่สีตัวเปลี่ยนเนี่ย น่า <laughs> จะดูดมาแน่นอนดูดมาอีกแล้วอ่ะนายอำเภอจับเลยแล้วถ้าสมมติเจ้าด้าน dark ล่ะห้ามเล่นห้ามจับมาลองดูหน่อยครับ อู้อู้เสียน้ำตาลครับ โอ้โหตรงกลาง แดงฉ่ำเลยครับเจ้าแบ็ครู้สึกว่าไม่มีตัวตนนะแต่รู้สึกว่าทำไมเป็นดำๆไอ้นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> คืออะไรเนี่ยแต่ว่าตัวตรงกลางครับอืมเต็มกราฟของจริง <laughs> ไอ้นี้น่าจะเสพมากกว่าเพื่อนเลยแกเป็นอะไรเนี่ย ถ้าใส่ตรงนี้โอ้ อืมหืมโดน spoil เล็กน้อยครับ <laughs> เดี๋ยวโอ้เจ้าสวันโกคือผมอยากจะดูโอ้เจ้าเจ้าเกรนะครับนี่ครับคือคนที่ไม่ไม่ดื่มของมึนเมานะจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมก็จะรอดนะเพราะฉะนั้นอย่าหาทำกันเลยนะครับ นี่นี่นี่เจ้าเกรก็คือผมอยากลองเฉยๆว่าใครที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะโดนสิงหรือเปล่าไม่โดนนะอ่ะมาเจ้าตัวนี้เจ้าโอเลสตัวนี้คือดื่มเข้าไปไม่เยอะมากแต่ว่าก็ดื่ม เห็นไหมน้ำลายฟู <laughs> ไม่เจ้าเลสไอ้ไม่ใช่โอเลส โอ้โหนี่ พี่กินน้ำยาล้างจานหรือเบียร์กันแน่เนี่ยโอ้โหตายเลยครับ <laughs> เจ้าเลสล่ะเจ้าเลสก็ดื่มนิดนึงเหมือนกันนะโอ้โหผอมซูบ ผมบอกเลยครับเจ้าเลสเนี่ยตาแดงอย่างนี้นะครับคือเขาไม่ได้ดื่มสุรานะครับแต่เขาดูดม้าครับ <laughs> ตัวผอมมาเลยโอ้เห็นไหมท่านผู้ชมมันไม่ดีต่อสุขภาพคือเอาง่ายคือไม่นานจากนี้เนี่ยน่าจะเสียชีวิตเพราะใช้สารเสพติดมากเกินแน่นอน โอ้โห ตัวนี้ก็น้ำลายฟูมปากแล้วน่าจะกินเบียร์ผสมกับน้ำยาล้างจาน <laughs> แล้วตัวนี้ล่ะไปสะดุดโดนเบียร์เล็กน้อยเอ้า เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะทำไมอะ ทำไม ทำไมถึงร้องไห้อะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ่อเจ้าชิงชาบแกคุยกับเราได้นะ หรือว่าอาจจะแบบว่าคือเพื่อนๆเสียสติไปหมดแล้วหรือเปล่าก็เลยรับแรงกดดันไม่ได้เหมือนกันอะไรงี้ไหม โห นี่ครับ เจ้า ชาวันโกนะครับเรียกได้ว่าดื่มมากกว่าเพื่อนเลยนะก็เลยอาการหนักเลยนะครับ โอ้โห ไม่นะ ตายแล้วครับ robot เอ้า robot เดี๋ยว robot ไม่ได้ทานนี่แล้วทำไม อ๋อน่าจะเป็นคราบของการเขาเรียกว่าคราบคนอื่นๆนะครับมะเขือเทศนั่นเอง โอ้โอ้เดี๋ยว Kill me please ช่วยได้โปรดฆ่าฉันที โอ้ โอ้มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหขนาด robot ครับอ๋อ robot โดนไอ้นี่ robot โดนเหล้าโดนเบียร์นะครับน่าจะเป็นรอยอ้วกท่านผู้ชมในการที่พวกนี้นะครับคลื่นไส้นะนี่นี่เจ้าตัวโอเลนเอ่อใช่เลยโอเลนเนี่ยไปอ้วกใส่ตัวนี้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยช็อตเลยเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โหและทรมานมาก โอ้ เนี่ยเห็นไหมผลแย่มันมีแต่อะไรที่แย่ลงท่านผู้ชมอย่าไปหาทำเลยเจ้าเกรบอก <laughs> ผมไม่รู้ไม่ชี้ครับผมไปแล้ว <laughs> เจ้าเกรสบายกว่าเพื่อนเลย เอ้าเดี๋ยวตัวนี้ก็ไม่ได้กินนี่ เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย What โอ้โดนยิงไปห้าเม็ดครับ โอ้ ผมคิดว่านะน่าจะโดนเจ้าตัวนี้เจ้าเลสนะครับ เรียกได้ว่าเขาเสียสตินะในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะไปแกล้งเจ้าตัวนี้ใช่ไหม เรียกได้ว่าอันนี้น่าจะแบบเออมึนเมามากเกินจนหลอน หลอนยานั่นเองทำไรโอ้โหเอาซะเกือบตายเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นล่ะเจ้าเลสจะไปเกทำงั้น มาเจ้าที่แบบอันนี้ก็อาการหนักใช้ได้นะเจ้าตัวใส่แว่นโอ้ ทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งครับ <laughs> โดนยิงไปห้าเม็ดเหมือนกันตรงนี้ โอ้แต่ยังแบบแต่ว่ายังไม่โดนส่วนจุดตายนะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเจ้าบาวเนี่ยหรือว่าเจ้า ปิ๊กปิ๊กป๊อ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 กปิ๊กปิ๊กเนี่ยน่าจะไม่รอดนะโดนตรงกลางอกเลยครับ น่าโดนหัวใจคือตายได้เลยนะฮะ เจ้ากีดการแมน <laughs> เดี๋ยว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  กีดการแมน โอ้โหเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่สุราแล้วครับ พี่กินอะไรเข้าไปเนี่ยปรสิตหรือไงโอ้ ฟันนึกว่าปาปิรันย่าโหแสดงว่านี่มันไม่ได้จบแค่สุรากับของมึนเมาครับ น่าจะมีเชื้อโรคหรือว่าอะไรอีกครับกลายเป็นปรสิตไปเรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ตายแล้วครับหมีฟ้า มาดูหน่อยสิหมีฟ้าคือไม่ได้ทานอะไรไปเลยนะครับ เอ้า หมีฟ้าก็ยังโดนครับ นี่น่าจะโดนบังคับแน่เลยเป็นเด็กอายุสิบห้าครับ เรียกได้ว่าบังคับให้แบบเนี่ยยังมีขวดเหล้าขวดเบียร์อยู่อยู่ตรง ตรงมือเขาเลยนะครับแสดงว่าอาจจะโดนบังคับหรือว่าโดนขู่เข็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เลยต้องออกป้องกันตัวตาด้านขวาเนี่ยคือบอดไปเรียบร้อยนะน่าจะต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งนะครับ อุ้ยเนื้อเรื่องเข้มข้นอยู่นะตัวนี้ครับตัวหัวใจ หัวใจนี่ไงหัวใจจริงด้วยครับไอตัวนี้คือคิดแผนมาเรียบร้อยนะก็เลยทำหน้าตาอย่างนี้ แกนี่มันร้ายดวงอาทิตย์ ออกไปเลย เจ้าตัวม่วงล่ะโอ้โหดูดมาอย่างเต็มอันนี้เล็ก <laughs> ไอ้นี่เกินกราฟไปแล้วไอ้นี่ดูดอาการแบบหนักมากอือหือไม่ควร <laughs> ไม่ควรทำอย่างนี้สิตายแล้วครับไม่น่าไม่น่าจะกลับแล้วครับสติน่าจะไปเรียบร้อยครับ เจ้า purple เจ้าม่วงโอ้ ต้นไม้ยังโดนลูกหลงครับท่านผู้ชมขนาดแบบเป็นคนดีอุ้ยแล้วตัวนี้อาการหนักสุดๆล่ะ เป็นไงเนี่ยไหนมาดูหน่อยสิ โอ้ โอ้โอ้เจ้าตัวนี้โอ้เจอเลยครับ เจ้า Simon เจ้า Simon ที่แบบทำลายทุกคนเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ นี่ตัวนี้คือไม่อยากอยู่เลยนะ คือเป็นพ่อเจ้าตัวนี้แน่นอนครับ Simon หลอนยาไปแล้วครับ แบบอาการแบบหลอนมากไอ้นี่หัวใจ จ่ายให้ Simon เป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วใครจะโดนลูกหลงอีกเนี่ยนายอำเภอล่ะนายอำเภอบอกมาถึงตาผมแล้ว <laughs> นายอำเภอเรียกได้ว่าเออถอดหมวกแล้วเอาจริงแล้ว เออนายอำเภอเรียกกองทัพกองร้อยมาเลยจับตัวพวกนี้ไปพวกนี้บ้าหมดแล้ว <laughs> เจ้าดวงอาทิตย์ด้วยเนี่ยหัวใจเลยโอ้โหเจ้าคอมพิวเตอร์เจ้าเวนด้าเอ้าเวนเวนด้าก็ โอ้ เวนด้าเรียกได้ว่าในเวอร์ชันแรกเนี่ยคือสติเขาก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะฮะยิ่งถ้าเจออะไรพวกนี้อีกเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยเลยครับหลุดง่ายๆเลยนะ <laughs> แต่เวนด้าเขาก็ยังอยู่รอดนะยังไม่โดนลูกหลงกับเจ้า Simon ทีนะครับถือว่าดีเจ้าพิงอ่ะ ก็ก็น่าจะตะลึงแหละน่าจะแบบ <laughs> ตาเบิกโพรงตกใจอย่างแรงมากหนุ่ม taste ดีแต่พี่ไม่ test ยาแต่พี่เปลี่ยนสีเล็กน้อยเฉย <laughs> อะไรเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนสีไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมา อ่ะประมาณนี้แล้วกันสลับเจ้า Sprunki แต่ว่าเป็นแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับ ทุกคนนะครับหลุดหมดเรียบร้อยเหลือแค่เพียงไม่กี่คนนะครับที่ยังยืนหยัดต่อสู้และก็ไม่บ้าอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ดื่มสุราไปส่วนเจ้าตัวที่ไม่ได้ดื่มสุราอย่างเช่นเจ้าเอ่อป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะครับก็โดนลูกหลงจากคนที่แบบว่าเมายาไปเรียบร้อยเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าอย่าไปดูดม้านั่นเอง <laughs> อะไรเนี่ยอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Sprunki แอลกอฮอล์ เอาเจอใหม่คลิปหน้านะครับ See you ผม